กำลังล้างมันอพาร์ตเมนต์นะคะล้างพื้นมันนะคะสำหรับสิทานะคะกำแพงมันนะคะเขาทาทั้งหลังเลยค่ะนะคะกำลังควันออกนะคะเขาฉีดน้ำแรงดันนะคะ ฉีดน้ำแรงดันเพื่อจะล้างให้สะอาดแล้ววันนี้เขาก็สิได้ทำการทาสีนะคะ ระบบ safety ของเขาดีดีค่ะ เห็นบ่คะ เห็นบ่ให้เบิ่งโอ้ถือดอกไม้ไม่ง่ายหน่อย นะคะ เขาเจ้าเฮ็ดไว้แล้วเรียบร้อยแล้วเอาหลังคามามุงไว้แล้วเรียบร้อยแล้วก็ใส่ผ้ายางนะคะ กันแต่ละชั้นแต่ละชั้น ตอนนี้เห็นบ่คะตรงควันออกนะคะ เขาล้างอยู่ค่ะพ่อใหญ่เอิ้นแม่น้อยมาเบิ่งแม่น้อยได้ถ่ายพี่น้องได้เบิ่งนะคะ เดี๋ยวเอาเฮาสิถ่ายเก็บไปให้เบิ่งเรื่อยๆนะคะสำหรับการ ทาสีอพาร์ตเมนต์สำหรับวิธีในการก่อสร้างวิธีการเฮ็ดของประเทศสวีเดนเนาะค่ะ อาจจะแตกต่างจากเมืองไทยเฮาเอาเบิ่งไว้เพื่อเฮาฮู้แล้วกันเนาะ อ่ะกำลังล้างอยู่นะคะ เอามาเบิ่งนี่กันจ้ะ ฝนตกตกลมลมเขาเจ้ามาทาสีเนาะคันแม่นบ้านเฮา ในการเฮ็ดบ้านเนาะจ้ะคันฝนตกเขาเจ้าสิบ่ทาสีเด้ อันนี้ฝนตกเขาเจ้าทาสีแปลกอยู่ มื้อแดดแดดเขาเจ้าก็บ่มาทาบัดมื้อทั้งฝนทั้งลมปัดมา เฮ็ดอีหยังแปลกๆแม่น้อยก็งง เพราะว่าแม่น้อยเคยกู้เงินสร้างบ้านเนาะสมัยอยู่กับผัวเก่าหั้นนะ ไปเบิ่งเวลาเขาสร้างให้ฝนตกเขาบ่ทาเลย เขาปล่อยเลย แต่ว่าอยู่นี่เขาเจ้าทาเสยเออ เป็นอีกแบบหนึ่งเนาะ เนี่ยค่ะเขาเจ้าจะ เวลาทาเห็นบ่คะเขาเจ้าสิเอา กระดาษ ไม่ใช่กระดาษเป็นพลาสติกนะคะ มาติดขอบหน้าต่างไว้หมดเลยเห็นบ่คะเพื่อที่จะบ่ให้มันไปเลอะ กับบริเวณกระจกบานของเขาเจ้าเนาะ แล้วก็การเซลเขาเอิ้นหยัง safety ของเขาดีมากค่ะเขาสิกางผ้ากางหยังให้เรียบร้อยนะคะ มีเหล็กมีหยังแต่ละชั้นเขาเจ้าสิมีไม้อย่างหนาเห็นบ่คะเดี๋ยวแม่น้อยจะซูมให้เบิ่งเด้อ นี่เห็นบ่คะแต่ละชั้นเขาจะมีเหล็กอย่างหนาเลยค่ะ แล้วเขาจะเฮ็ดเป็น เหล้าเป็นเหล้าเหล็กเป็นอันนั้นอันนี้เฮ็ดอย่างดีนะคะ มีบันไดขึ้น มีบันไดหยุดพัก แต่ละชั้นตั้งแต่ชั้นแรกถึงชั้นสุดท้าย เขาเฮ็ดแบบปลอดภัยอะค่ะ มีตะแกรงกันเหล็กราวบ่ให้เฮาเซลงมาหรือหลุดออกมาจากบริเวณที่เฮาปีนขึ้นไปสูงนะคะ จากสีครีมหรือกับสีเหลืองเขาเจ้าก็จะเฮ็ดให้เป็นสีเทานะคะ ตึกแม่น้อยก็จะกลายเป็นสีนี้แหละจ้ะ หลังจากเขาเฮ็ดเสร็จตึกนี้แล้วนะคะ เขาก็สิมาเฮ็ดตึกแม่น้อยนะจ๊ะ แต่ว่า พู้นเทิงหลังคาพุ่นเขาเจ้าซ่อมแม่นบ่คะคนปีนอยู่ชุดขาวๆพุ่นน่ะ ทั้งฝนทั้งลมเด้นั่น คันบ้านเฮาฝนลมเขาบ่ขึ้นเด้ อันนี้ก็แปลกอยู่ แต่อันนี้เขาเจ้าจะมีอยู่ตรงหลังคาน่ะเขาเจ้าสิมีเข็มขัดนะคะ เข็มขัดรัดเอว ถ้าว่ามันเป็นอีหยังที่อันตรายนะ แต่ว่าบนหลังคานั้นแม่น้อยบ่ฮู้ว่าเป็นพื้นเรียบหมดบ่นะ แต่บางสถานที่ที่แม่น้อยเห็นนะก็จะมีเข็มขัดรัดนะ ป้องกันนะคะ อะไรก็แปลกๆ ลมนะลมแห้งๆ พุ้นนะ นี่ก็อีกหนึ่งสิ่งหนึ่งอย่างเนาะค่ะ ในการเบิ่งว่าบ้านนอกการเฮ็ดงานก่อสร้างของเขาเป็นแบบใดนะคะ หนึ่งความรักหนึ่งปรารถนาดีจ้า ด้วยรักจากใจนะจ๊ะ รักนะจุ๊บจุ๊บ